ค่ะปูค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู
เออเอาเอาเจริญพร
ครับผม
อ่ามาแล้ววันที่สิบเจ็ด
เนาะ อ่าเมื่อนี้เป็นมือ
มือโชคเหรอ
มือโศกมือหมานแล้วพี่น้องเนาะ
ตกลงนั้นแล้วอืมเอา
ครับผม เอ่อมาตามปู่วัดป่าอุดรเนาะครับเนาะ
เออ
เอากลับนมัสการปู่
มันขึ้นกับนิมิตมันขึ้นกับนิมิตฝันที่นี่
เฮ้
มันขึ้นกับนิมิตฝันอยู่กับหมอกับฝันอยู่ฝันเอ้ามันรู้มันจำอยู่ทั่วนี่สนอกเห็นว่าผู้ว่ากันว่าเป็นมันตามันจะไม่ย้ำผู้ใดเนาะ
โอ้ครับผมครับผมเอาบาดนี้เล่ามาเอาดูปูให้ FC เพิ่นฟังนำเนี่ย
แต่ว่าหมู่บ้านนี่ปู่ก็ไปเบิ่งดวงน้ำหมอปู่ใหญ่เบิ่งให้สุดยอดเลยว่ะ
อะ ไปเช็คดวงที่ปู
เออไปเบิ่งดวงขึ้นปีใหม่แล้วนะปู่ก็เลยว่าไปเบิ่งดวงกันนะเนาะ
โอ้เปิดศักราชใหม่
เออเพิ่นว่าคักกว่าปีวันนึงอันนี้ก็สั่นปาดโทษสั่น
<laughs>
เออ
อืมก็จะแตกบนแตกล่างบ่ปู
เพิ่นว่าเออดวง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 คักกว่าปีวันหนึ่งนะถ้าปีวันหนึ่งกันบ่แม่นธรรมดาคนก็รู้ทั่วโลกแล้วแม่นว่า
ครับผม
ปีนี้แห่งคักกว่าปีวันหนึ่งอันนี้เพิ่นว่า
อืม โอ้
บัดนี้เพิ่นเลยมีเลขประจำดวงมาให้นำบัดนี้
ครับผม
ปู่ก็เลยพอดีครับปู่ก็สิได้พอดีกับให้ทั้งช่องนั่นล่ะเพราะว่าปู่ก็ว่าอยู่เอาก็เลยบ่ทันได้เห็นโทรมาคือจังสวยๆแล้วจังได๋เนาะแล้วปู่ก็ว่าสิไปโทรไปอยู่ปู่ปู่บ่ทันสันเขาซ้ำนะ
โอ้ครับผมยันยันลบ
ทำวัดเขาแต่แล้วก็เลยอั่นแล้วว่าสิสันเขาพอดีครับมันยิ่งโยมโทรอันนี่โยมโทรเข้ามาอยู่แล้วก็เลยบ่ทันได้โทรหานะ
ครับผมยันรบกวนผู้นะ
เอาเอาลงตัวเลขเลยเด้อ
ค่ะปูค่ะพร้อมแล้วค่ะปู
มันแต่ว่ากับความฝันเนี่ยมีอยู่เดี๋ยวกูสิบอกบอกความฝันว่าน่ะนี่เป็นตัวเลขประจำดวงคือเป็นมันมันมีเลขอยู่สามตัวอ่าเม็ดเดียวเลยนะ
ครับผม
เลขประจำ
อันนี้เลขประจำดวงปูเออเพราะว่า
เลขประจำดวง
เท่ากับพิจารณาเบิ่งว่าถ้าเทียมันก็ท่านได้ออกแต่ว่ามันนี่คือเป็นเลขประจำดวงปูก็เลยปูก็เลยเอามาลงน้ำนะ
ครับผม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
อืม
ดวงประจำ
เออประจำดวงเลยประจำดวงผู้เพื่อปีนี้ปีเพราะว่าปีที่แล้วก็ดวงจักรพรรดิก็สุดยอดที่ปีนี้ยังคักก็นั่นอีกนะเพิ่นบอก
สด ครับผม
ว่าดีดีก็เก่าคือหลายอีกนะ
อืม อันนี้เป็นหมายเลขประจำดวงของปู
วัดป่าอุดรนะคะ
วัดป่าอุดร ครับผม
อืมอันแม่นนั่นก็อันแม่นนั่นก็เทียมันมาว่าสามตัวก็บอกเอฟซีมันการเห็นสองตัวแล้วเหมา
ครับผม
อืมเพราะว่านี่เลขประจำดวงฮะเทียมันเข่ากับพุทเทียกับพ่อแน่ครับเทียมาสามตัวตรงๆเนาะ
ครับ
เพราะว่าเป็นว่าดวงดีก็เลยพูดก็เลยว่าเอาเอามาลงน้ำเลขประจำดวงอันนี้ว่ามันเลขฝันเลขปิ้งว่ามันเลขนิมิตนะอันนี้เลขประจำดวง
ครับ
คือขึ้นอ่าพศไม่นี่หกหกนี่ปีหกหกนี่คือแห่งคักก็ปีวังหกขานะ
ค่ะ
ครับผม
มันนี่ผู้ที่บอกความฝันผู้ฟังบัดนี้เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้
ค่ะปู
เมื่อวานนี้โทรศัพท์จนเด็กหน่อยเอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนมันปวดจะเปลี่ยนมันปูเราเรียนหนีเนี่ย
เอียงแรงปู
ปูปูกันมาเบิ่งเลยมันเอาโทรศัพท์ปลอมมาเปลี่ยนปูนะ
โอ้ เด็กน้อย
วันนี้เล่นหนีปูกับห่วยอ้าเด็กหน่อยก็มีก็คือมันขี่ดื้อเนี่ยแต่เราปูเป็นปูเป็นฆราวาสนะ
ครับ
ในนิมิตมันปูเป็นเป็นฆราวาสปูก็เลยเล่นอะไรวะเนี่ยวันนี้
อ่า
ไหลลงไปโอ้น่ะเล่นลงไปทางใต้หมดละเรียนรัดเขานะเพราะว่ามันเอาโทรศัพท์ปูไปนะ
อืม โอ
ปูกับ้นั่งเอาโทรศัพท์นะ
มาเอาของปลอมมาเปลี่ยน
มันนี้มันนี้มันนี้ปูไปท่านมันมันนี้
อ่า
ปูไปท่านกันเลยว่าปูศูนย์เนี่ยนะเอาโทรศัพท์มาปูให้เลยนะปูเป็นข้าราชเนาะปูให้เด็กหน่อยนะ
ครับผม
ศูนย์แห่งนะศูนย์แห่งมันถึงจะก็ก็จะทำมาแต่เปลี่ยนมันเอาโทรศัพท์ปลอมมาเปลี่ยนตัวปูมันว่าเอาโทรศัพท์ใหม่มาเบิ่งเนี่ยมันเล่นใจแล้วเล่นหนีเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
มันนี้ปูก็เลยนั่งไปหอดปู ปูไปลัดหนามันปูยังไงก็เรียนได้ว่านั่นแหละมันเด็กน้อยเนาะปูไปเรียนแบบไกลเป็นกิโลคนละ
ครับ
ไปนั่งท่านวันนี้ปูเลยว่าเอาไว้ใส่มันก็บอกปากมันก็บอกบอกเราก็โทรศัพท์ก็บ่เห็นมันนี่
โอ้
ปูกันตุนกันสิคาให้มันก็เด็กน้อยนะสะดอกแล้วเป็นฆราวาสเนาะสวนเลยนะไม่นิมิตนะ
ครับผม
มันนี่ <coughs> ปูก็เลยหูเมียเลย
โอ้เสดือดเลย
อืม
ก็หูเมียเลยก็เลยเอ๊ะเลขตัวนี้มันสิบอกว่าโทรงวดนั้นบอกงวดนั้นกูเคยฝันอย่างนี้ล่ะฝันงวดนั้นมันออกเลขศูนย์หากูให้หาศูนย์ล่ะ
ครับผม
ปูงวดนั้นปูสิบอกสุพรรณวันบัดนี้งวดนั้นปูสิเคยปูก็เคยบอกยูทูบแล้วล่ะเคยบอกช่องแล้วล่ะบอกว่างวดนั้นปูก็ฝันเมื่อสิออกสิล่ะงวดนั้นมัน อันมีขนมกับกับเขาอยู่พระฐานนั่นละบัดนี้ปูสิไปกินแล้วมันเครียดนะเด็กน้อยงวดนั้นน่ะ
ค่ะ
วันวันนั้นน่ะจำได้วะ
ครับผม
วันนี้ผู้ที่ไปกินแล้วมันไหวผู้กินแล้วมันสูญบัดนี้ผู้สูญได้สูญเนี่ยมันมันเรียนหนีนะวันนั้น
อืม
มันลักษณะแบบนี้ละ
อื
วันนั้นผู้ให้หาศูนย์วันนี้เลขมันมาออกศูนย์หาวันนั้นน่ะ
ม อ่ะ ครับผม
ปูได้จำได้ว่าเอ๊ะมันสิมาลักษณะแบบโตมันสิมาย้ำตัวนี่สนอก
อื
เพราะว่าปูลงแต่ตองหวดตั้งแต่ตองหวดเขามาหาปูเอาที่แรกเลยตั้งแต่ที่แรกที่แรกเลยตั้งแต่วันที่ไหนล่ะ
ม
วันวันที่ วันที่สามที่สี่หมดแล้วเนาะ
ครับผมต่องวดครับ
เดี๋ยวลงที่แรกเออผู้ไงหกห้าศูนย์แม่นบ่ล่ะ
แมนครับปู
ผู้ก็เลยว่าเอ๊ะเพิ่นสิมาย่ำเลขตัวห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่บ่ซั่นดอก
อื
เพราะว่าเด็กน้อยมัน
ม
อยากโทรศัพท์ปูเรียนหนี้นะนะมันตัวมันเรียนหนี้นะนะปูว่าเพิ่นสิมาย่ำตัวนี้บ่ตัวเลขห้าศูนย์นี่บ่ซั่นเด้
ครับ
แต่ว่าทั้งสองของมาเมื่อนั้นผู้ก็เน้นอยู่มันก็มีอยู่สี่ศูนย์อยู่เลขถูกเนาะ
แต่อ่านเลขน้องสาว
แต่ว่าเมื่อนี้เมื่อนี้เมื่อนี้ผู้ก็สิเน้นให้คือเป็นเป็นเลขห้าศูนย์เนอะ
ห้าศูนย์
ครับผม
อันนั้นกลับกับศูนย์ห้าเออห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่ละเพราะว่าผู้ศูนย์ให้เล็กน้อยนะนะ
อ่า ครับผม
แต่ว่าแปลกมามันมาสองคนวันนี้
หืม
มันมาสองคนนี่ละมันก็ปากจากคนเนี่ยผู้ศูนย์เนี่ยมันมันมีสองคนหมดก้อนนี่มันมีผู้เดียวเนี่ย
ว่า
งวดมันบอกศูนย์หาน่ะมันมีผู้เดียวแต่ว่างวดนี้นี่ มันมีสองคน
อืม
ตามมาโทรศัพท์ใช้ก็บ่เห็น มันก็บ่บอกมันก็บ่ปากคำบ่ปากบ่เว้าเลยนะ
อืม
ผู้ก็เลยหัวเมียเลยล่ะเอ๊ะเป็นมาย่ำตัวนี้บ่แต่เนี่ยพูดมาย่ำตัวเลขห้าศูนย์นี่บ่แต่เนี่ย
ครับผม
ผู้ก็เลยที่ผมกลมเอาเป็นลางเลยเด้อเพราะว่าพอมันเนียนลงทั้งไตไหม
ครับ
เนียนลงทั้งไตเออเพราะศูนย์ห้ากับห้าศูนย์นี่ละกลับไปน้ำ
อืม ครับผม
เออกันเป็นกันก็เป็นเป็นศูนย์สองนั่นละเพราะว่ามันมาสองคนนะ
โอ้เด็กน้อยมาสองคน
เออมันมาสองคนนี่มันบอกปากจะคนเลยนะผู้ให้ไง
อืม
ไปจิ้มจิ้มถามหาโทรศัพท์ ถามว่าโทรศัพท์ไปกับบ่ปากบ่เว้านะโทรศัพท์ก็บ่เห็น
แล้ว ครับผม
กูก็เลยเสด็จเลยนะก็แสดงว่าคนมาย่ำตัวเลขหาศูนย์ตัวนี้ตลอด
อืม
หาศูนย์ศูนย์หานั่นละ
โอ้ครับผมก็
วันนี้เมื่อคืนนี้ได้บัดนี้
เอาล่าสุด
เออเมื่อคืนนี้ล่าสุดวันนี้ผู้ใหญ่วันนี้เห็นผู้ใหญ่ผู้เฒ่านี่ผู้เจ้าบ้านนี่ละ
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันสิมาตัวไหนก็บ่รู้แต่ว่าเมื่อนั้นเขาก็ลงอยู่ไปอยู่อายุเพิ่นอายุเพิ่นที่เมื่อวันเกิดเพิ่นคือ73เนาะ
เจ็ดสิบสามค่ะปู
ครับผม
เออเมื่อนั้นเมื่อนั้นเขาลงไปทั้งสองอยู่กับ73ก็มีแล้วล่ะแต่ว่าผู้ว่ามันเป็นเพิ่นสิมาย้ำตัวนี้บัดนี้มันมีเด็กน้อยอีกบัดนี้
โอ้ อ้าว
มันมีเด็กน้อยมาเข้าแถวเพิ่นนั่งอยู่ทั้งทั้งเพิ่นนั่งอยู่แบบแบบ เป็นทั้งทั้งแบบนั่งแบบมันอยู่ทั้งทั้งน่ะเป็นเป็นคือโต๊ะทั้งทั้งนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นยังอยู่ทั้งทั้งผู้ก็อยู่ทั้งไกลอยู่ แต่ว่าเด็กน้อยมันเรียนมาสองคน มันเป็นเรียนเข้าแถวเป็นเรียนเข้าแถวนี่เอ๊ะผู้ก็เลยว่าเอ๊ะมันคือบ่ให้เป็นตัวหมดนี่คือจังแต่ว่าก็อาจจะเป็นปัญหาอยู่หมดนี่เพราะว่าเพราะท่านเป็นตัวปกติเพิ่นจะได้เป็นตัวแม่นบ่นี่ผู้แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับผม
วันนี้มีแต่เป็นปัญหาแต่เนี่ยมีมีเลขกัน อ่า ผู้บนดวงเท่านั้นแหละมีเลขเป็นตัวแต่ว่าโดยมากวันนี้ผู้ฝันจังไหนมีแต่เป็นปัญหานะ
อื
ก็เลยผู้ก็เลยทีว่าเพิ่นสิมาย่ำตัวหาเก้าหนึ่นี่บ่ตอนนี้พอมีปูอยู่นำเราก็มีเด็กน้อย
ม โอ
แล้วก็มีเพิ่นมีเจ้าอาวาสนะ
้ เด็กหน่อยน้ำหนึ่ง
อืม
อืม
คันคันเป็นตัว อ่า เป็นตัว เป็นตัวเลขสองตัวก็เพราะว่าเป็นสามตัวนี่คือห้าห้าหนึ่งเก้านะตัวผู้เด่นไว้นะ
ครับผม
แล้วการวันนี้ถ้าเป็นเลขสองตัวนี่ มันจะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านั่นแหละเพราะว่าเล็กน้อยสองคนนี่มันจะบาดเจ็บจะเป็นเก้าสองก็ได้นะ
ครับ
อ่าเก้าหนึ่งเก้าสองนั่นแหละว่าต่อไปกันเป็นเป็นตัดออกจากอ่าอ่าเก้าหนึ่งนะ
ครับผม
อาจจะเป็น เก้าสองนะบอกว่ามันมีเด็กน้อยสองคนมาเรียนเข่าแถวอีกนะเด็กน้อยพวกนุ่งผ้าจะแม่ป๋าหำห้องนะป๋าหำกินกินแล้วมาแล้วเด็กน้อยเอาเด็กน้อยมาจากไหนเลยว่าปัจจุบันคือเป็นคือเข่าแถวกันนี่ละ
เออ อืม
ว่าปัญหาสองคนมาเนี่ยเอาปัดจอว่าคนเลยยางลงมาวะนี่ เพราะว่าหวดนั้นผู้เคยฝันจังที่ฝันมาเพิ่นอุ้มเล็กน้อยนั่นอยู่ฟังสายหวดนั้นมันบอกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเลย ผู้ก็ให้ถือความไว้เลขว่านั้น
ครับผม
บัดนี้เพิ่นมาย้ำนังที่ผู้ว่าขันว่าเก้าหนึ่งกับเก้าสองนะ
ครับผม
อันตัดออกสองตัวนะนะ
อืม
เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นเลขบนอยู่เพราะว่า เพราะว่าเจ้าวาดเพิ่นนั่งอยู่ทั้งเทิงนะ
โอ้ ครับผม
อาจอาจจะเป็นเก้าเลขบนอยู่ขันแม่งนั่นก็ตัดออกสองตัวกับเก้าหนึ่งเก้าสองขันสามตัวก็ห้าห้าหนึ่งเก้า
ครับผม
อืมนี่ละมัดมัดมุมัดม้วนแบบนี้ตอนนี้ละปู
โอ้ สรุป
เออคงได้แล้วเนาะ
ครับผม
เออคงสุดท้ายมันสุดท้ายแล้วครับเอาปูกับสีไว้พ่อนให้ FC แล้วนะ
ครับ
ค่ะปูค่ะ
เอาให้มีโชคมีหมันทั้ง FC เอ็มพินทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็
ครับผม
ให้ได้ ให้ได้เฮงเฮงปังปังๆเนาะ
ครับผม
เอาปีโมงแรกให้ได้เฮทุกผู้ทุกคนเนาะให้
เอา
ส
มีโชคมีหมัน
ครับ
าธ
ทุกุคนทั้งเอ็มพี FC เนาะ
ค่ะปูค่ะ
ครับผม
เจริญพร
ครับผมเนาะ
สาธุสาธุค่ะ
เอาสาธุครับ
มาแล้ว
เอาเอาเอาเจริญพร
ค่ะปูค่ะ
เอาตามนั้นพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็สรุปทั้งหมดทั้งมวล
แม่น
เนาะก็ห้าเก้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้า
อยู่คือเก่าเพิ่นนั่นแหละปู
บนครับ บนหาหนึ่งเก้าที่ตัดบ่ตัดอยู่กับพ่อแม่พี่น้องหาเก้าหนึ่งเก้าเนาะตัวกันตัวร่องก็คือเก้าสองสองเก้า
อืม
บนครับ
ค่ะ
สำหรับลางหาศูนย์ศูนย์หา
ค่ะ
เม็ดเดียวครับ จากปูวัดป่าอุดรสุขๆมันมาทุกคนทุกคนครับผมสีโมงนั่ง
สวัสดีค่ะ
อ่ารับด้วยทุกคนสวัสดีครับ